ที่เปลี่ยนก็คือเทคนิคในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งยังคงมีคนหลงเชื่อ โดยในส่วนนี้นะครับตำรวจภูธรภาค ห้า เนี่ยสามารถจับกุมแก๊งสแกมเมอร์ครับได้ประมาณ ยี่สิบ คดี ซึ่งแต่ละคดีก็มีลักษณะหลอกให้ลงทุน โดยได้เงินคืนให้แก่ผู้เสียหายได้ทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นยังไงติดตามได้จากรายงานครับ
หลอกให้กลัว หลอกให้โลภ หลอกให้อยากได้ของดี ของถูก ยังคงเป็น สาม รูปแบบหลักของการกระทำความผิด เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสแกมเมอร์ แต่เทคนิคการหลอกลวงเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะการหลอกให้ลงทุนที่มีมูลค่าความเสียหายสูงที่สุด ซึ่งแก๊งสแกมเมอร์จะเริ่มจากการปลอมเป็นคนสอนลงทุนทางออนไลน์ ก่อนชักชวนลงทุน และเชิญเหยื่อเข้าร่วมกลุ่มแชทที่มีการพูดคุยเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่ได้จากการลงทุนในมูลค่าสูง จนเหยื่อหลงเชื่อว่าได้เงินจริง และเริ่มลงทุน ทั้งที่สมาชิกในกลุ่มแชทเป็นกลุ่มคนเดียวกัน แต่ใช้หลายบัญชีเพื่อให้เหยื่อตายใจ เมื่อเหยื่อเห็นจำนวนเงินที่ลงทุนผลิดอกออกผล ก็อยากยุติการลงทุน แก๊งสแกมเมอร์จะใช้กลอุบาย ให้เหยื่อจ่ายค่าภาษีการนำเงินเข้าประเทศ และจะหลอกต่อไปเรื่อยๆ จนเหยื่อหมดตัว
พอโอนไปแล้วก็บอกอ่าพอถึงประเทศไทยจะต้องปลดล็อกเอาเงินเข้าประเทศไทยก็จะหลอกอีกหลอกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหลอกไปจนกว่าเหยื่อจะรู้ตัวหรือจนกว่าเหยื่อจะหมดตัวคำว่าหมดตัวของเหยื่อเนี่ยไม่ใช่หมดแค่เงินในบัญชีนะครับเอาที่ไปเข้าแบงก์เอาที่ไปจำนองขายบ้านขายรถเพราะเห็นละเงินกำลังจะมาละยี่สิบล้านสามสิบล้านสี่สิบล้าน เสียอีกนิดเดียวเสียอีกสามแสนเสียอีกห้าแสนเสียอีกสามแสนเขาเรียกกินยันกระดูกฮะกินยันสมบัติที่มีอยู่ฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัว
รัฐบาลได้ประกาศให้การปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกับทุกหน่วยงาน เปิดวอร์รูมปฏิบัติการเฝ้าระวัง และดำเนินการจับกุมแก๊งสแกมเมอร์อย่างทันท่วงที ซึ่งในส่วนของตำรวจภูธรภาค ห้า จับกุมได้แล้ว ยี่สิบ คดี และคืนเงินให้แก่ผู้เสียหายได้ทั้งหมด นอกจากนี้ได้มีการเฝ้าสังเกตบัญชีที่เปิดใหม่ หากพบมีลักษณะเข้าข่ายบัญชีม้า เจ้าหน้าที่จะดำเนินการระงับและพูดคุยกับผู้เสียหาย ขณะที่กลอุบายที่แก๊งสแกมเมอร์อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ หลอกผู้เสียหายว่ากระทำความผิดนั้น พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ยืนยันว่าไม่มีอย่างแน่นอน เพราะหากประชาชนทำความผิด เจ้าหน้าที่จะดำเนินการออกหมายเรียกตามกระบวนการเท่านั้น
เยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่า ต้องไม่เชื่อ ไม่มีใครที่จะถ้าเกิดการลงทุนแล้วมันได้ผลประโยชน์ดีขนาดนั้นเนี่ย ไม่มีใครมาชวนเรา เขาลงทุนเองแน่นอน การมาลงทุนและผลประโยชน์สูงขนาดนั้นมันไม่มีจริงในโลกนะครับ แล้วก็เรื่องของความกลัว ไม่มีเจ้าหน้าที่ของราชการหน่วยไหนโทรไปบอกว่าคุณถูกดำเนินคดี แล้วจะช่วยเหลือ ถ้าเราทำความผิดสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาทำการสืบสวนสอบสวนออกหมายเรียกออกหมายจับตามกระบวนการเท่านั้น ไม่มีการโทรไปบอก ไม่มีการโทรไปข่มขู่ ยืนยันนะครับ ถึงแม้เราจะทำความผิดเองก็จริงไม่มีไม่มี โดยยิ่งบางหลายๆคนไม่ได้ทำความผิดเลย ยิ่งยังตกใจกลัว ฉะนั้นมันไม่มีฮะ ยืนยันว่าไม่มี
แม้เจ้าหน้าที่จะเดินเครื่องอย่างเข้มข้นและลดการส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือไปต่างประเทศ จนสามารถลดการกระทำความผิดเกี่ยวกับสแกมเมอร์ได้อย่างมีนัยสำคัญ แต่ความเสียหายยังคงทวีความรุนแรง ด้วยแก๊งสแกมเมอร์จะเปลี่ยนรูปแบบอยู่เสมอ และไม่ยอมแพ้กับการปราบปราม ประชาชนจึงต้องเรียนรู้และไม่ตกเป็นเครื่องมือของขบวนการนี้ หากยินยอมและร่วมขบวนการ โทษรุนแรงทั้งจำทั้งปรับ